ขออนุญาตด้วยความเคารพนะอยากในคอมเมนต์เขียนเลยค่ะว่าอยากเอาเขาอยากอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ดูไทม์ไลน์ไม่ได้ดูไม่
นี่แป้งอะไรรู้ป่ะ
แป้ง
ได้รูดดูไทม์ไลน์เลย
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เหรอว่าเรามีครอบครัวมีลูกมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะไปทำเรื่องในเรื่องผิดศีลธรรมอย่างนั้นยังไงแล้วเราก็อยู่ในฐานะ
อ่า อ่ะปาดให้หมดเลย
เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้า
อ่าอีกอันนึงแป้งอะไร
แล้วก็เราก็ไม่เคยมีเบอร์ติดต่อกัน
แป้ง
แป้งมัน
มีครั้งแรกที่เขาเขาผิดนัดในวันที่เรา
แป้งมัน
อ่า
มันมากเลย
ไปเต่างอยที่เขาโทรพวกเรื่องตมที่มาขอโทษมีครั้งนั้นครั้งเดียวแล้ว
อ่าระวังหกลูกเทใส่ในนี้
แป้งผสมกัน
ก็ได้มีโอกาสได้สอนเขาในฐานะที่เป็นครูปิ๋มนะคะวันนั้นก็ได้มีโอกาส
อืมเอาตักก่อน อืม
สอนในฐานะถ้าจะเข้าวงการ ใช่ค่ะก็เออถ้าเกิดว่าจะเข้าวงการจะจะเดินทางในสายนี้ต่อไปเอ่อต้องทำตัวยังไงบ้าง เรื่องเวลาเรื่องการเพราะความสามารถเราอย่าง
ผสมแป้งก่อนใช่ไหม
ผสมแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า
เดียวมันก็ต้องอาศัยสื่ออาศัยนักข่าว
อืมผสม
ผสม
ด้วย
แล้วเนี่ย
กันแล้วแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
เป็นเป็นเป็นปัจจัยที่สำคัญ
หนึ่งช้อน
เอามา
ที่ทำให้เรามี
ครึ่งเหรอ
หนึ่งช้อนค่ะ
ทุกวันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็
หนึ่งช้อนเต็ม
ไหนลองตักให้แม่ดูก่อน
นี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญมากสำหรับ
โอเค โอเคหนึ่งช้อนใส่เลย
ทุกคน
ใส่
นะคะก็
ดิ
อ่า
แล้วใส่อะไรต่อ
ถ้าจะเดินทางในในสายนี้หรือจะเป็นที่รัก
น้ำตาลปี๊บ
คนก่อนไหม
สอง
ทุกๆคน
เดี๋ยวค่อยคนก็ได้
เหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้ต้องไม่เกิดขึ้น
เอาใส่เกลือนิดหน่อย
นะคะเห็นว่าวันนี้จะแถ
ไม่เกินนิดหน่อย
นิดเดียวไหนดูตักให้แม่ดูก่อน
ลงข่าว ก็ ก็ก็ก็ดีค่ะ
เดี๋ยว
อีกหน่อย
ก็ ก็อยากฟังแล้วก็ไหว้ไว้อย่างที่ปิ๋มบอกละค่ะ
อ่ะ อ่า โอ้เยอะไปไหม
ก้มไว้ตั้งก้มให้ต่ำที่สุดแล้วเราจะรู้เราเรา
ไม่ทันละ <laughs> ตามนั้นนะนะ
คือคือคน
มันจะเค็มเหมือนขี้มือไหม
ฟังวันนั้นน่าจะฟัง
เรายังไม่ได้ใช้มือนะเอามา
ไม่รู้ทะลุออกข้างไหนหรือเปล่าแต่ด้วยความรักแล้วก็
อืม
น้ำตาลปี๊บสองช้อน
ความหวังดีเขาเสมอ
หอม
นะคะเอ่อแล้วก็อย่างวันนี้
หนึ่งแล้ว
หนึ่ง
ก็ไม่อยากจะมาพูดเพื่อซ้ำเติมเขา
โอ้หวานไหมเนี่ย
หวานดิ
เพราะว่า
อืม
เอ่อคนเรามันก็พลาดได้แต่อันนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนคุณผู้ชมที่ฟัง
หวานเยอะเลยหรือเปล่า อ่ะ
ไม่ได้ดูมาใช่ไหม
อยู่ทางบ้านแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะคะ
ยัง
อ้าว
มาดี้พีทและปิ๋มซีโฟ
เอาเยอะจัง
อ้าวสองช้อนอ่ะ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดี
เอาเยอะจัง
เดี๋ยวใส่
ต้องแยกกันก่อนนะคะเรามาใน
โอ้ยแข็ง
อืม
ฐานะสินค้าเพื่อมาจ้างคนทำงานขายของ
กะทิเดี๋ยวว่าใส่น้ำกะทิหน่อยลูก
นะคะเรื่องคดีของปิ๋มที่มีคนกล่าวหา
อื ด
คนหมิ่นประมาท
เดี๋ยวใจเย็น
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของปิ๋มแยกให้ออก
โคอยากกกองขี้หมา
เฮ้ย
ระหว่างพรีเซนเตอร์เรื่องส่วนตัวปิ๋มและ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะของกินนะ
สินค้ามาดี้พีท
เนี่ยมีสีเหลืองๆอ่ะ
นะคะแล้วก็
น้ำตาลไงจ๊ะ
ฝากเรียนไปยังท่านที่โทรไปที่มาดี้
เอ้าแป้งดิบ
อืมน้ำตาลอร่อยจัง
พีท นะคะไม่ต้องโทรไปนะคะโทรไปแค่สั่งชาอย่างเดียวเรื่องปิ๋มเรื่องคนหรือเรื่อง
อ่ะ อืม อืม
ไปเลย
ใดๆโทรไปเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ฟังเขาจะถามคุณว่ารับชากี่กล่องคะแค่นั้นไม่ต้องโทรไปเรื่องปิ๋มนะคะ
อ่ะลอง อ่ะลอง
นี้คือพี่ปิ๋มจะดำเนินการอะไรอย่างไรต่อไหมคะสำหรับลุงพลเพราะว่าพรีเซนเตอร์สัญญาก็ยังน่าจะ
ให้แม่ทำให้ มันเริ่มแข็ง
อยากกิน
ยังมีอยู่
ไม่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 กินน้ำตาล
สัญญาเหลืออีก ถึงเดือนมีนาคมนะคะในส่วนของมาดี้
อร่อยอ่ะ
นี่
หวานดิ
พีทตอนนี้ขออนุญาตไม่พูดกันแล้วกันนะคะเพราะว่าขออนุญาต
ไงน้ำตาลละลายแล้วเนี่ย
หวานดีอ่ะ
พูดเรื่องส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวค่ะ
ขอนิดนึงดิ
นี่คนในวงการบันเทิง
คนจะนะ
นะคะคนที่จะ
คนให้น้ำตาลละลายอ่ะ
ก้าวเข้ามา
ละลายอ่ะ
หรือคนที่อยู่มาแล้วนะคะมัน
อืมใส่กะทินิดหน่อย
กะทิเหรอ
ก็เป็นบทเรียนสำคัญ
คนให้เข้ากันเลยให้ให้แป้งละลาย
ที่สุด บทเรียนหนึ่งเลยก็ว่าได้
แป้งละลาย
อืม
กะทิมา
นะคะอย่างที่ เอ่อขออนุญาตสื่อสารถึงคนไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
หวานหวานขนาดไหนก็ไม่รู้นะ
ว่าคนจะได้ดูด้วยแต่แน่นอนแฟนคลับคนได้
จะหวาน
คนแรงๆหน่อย
ดูอยู่แน่นอน นะคะก็
เจ็บชื่อ
อ่า
ยังยัง
คนแรงๆให้น้ำตาลละลายหมดเป็นน้ำเลย
หวังดีแล้วก็ยังยังรู้สึก
มากิน
ไม่
รู้สึก
น้ำตาล
จับให้ชิมได้
เอ่อ ตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่
ไม่ชิมอ่ะ
ที่ชนก้าวเข้ามาทำงานด้วยรู้สึกอยากจะจะมอบความ
อะไรเนี่ย
ความเรียกว่าความปรารถนาดีให้
อยากกินน้ำตาล
เช่นเคย